สวัสดีค่ะ พบกับครูพนารัตน์แซ่โล โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของแนวทางการพิจารณาเนื้อหาและกลวิธีในวรรณคดีกันต่อนะคะ เรากลับไปทบทวนในเนื้อเรื่องเดิมก่อนนะคะ มาดูความเดิมนะคะที่ว่าเนื้อหาและกลวิธีนั้นมีความหมายว่าอย่างไรจำกันได้ไหมคะ เนื้อหาค่ะ มีความหมายว่าใจความหรือสาระสำคัญของเนื้อเรื่องส่วนกลวิธีมีความหมายว่าวิธีการที่กวีหรือผู้ประพันธ์ใช้ในการนำเสนอเนื้อหา ซึ่งเราสามารถจำแนกประเภทของวรรณคดีตามจุดมุ่งหมายในการประพันธ์ได้ออกมาเป็นสารคดีและบันเทิงคดี ซึ่งสารคดีนั้นเราได้เรียนไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของบันเทิงคดีกันค่ะ บันเทิงคดีนะคะ หมายถึงงานเขียนที่สร้างสรรค์จากจินตนาการ แต่มุ่งให้ความเพลิดเพลิน บันเทิงใจเป็นหลัก อันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเพลิดเพลินอย่างเดียว แต่ต้องมีสาระด้วยนะคะ เพราะว่าเราอ่านแล้วได้ความเพลิดเพลิน และเราต้องได้ข้อคิดหรือสาระสำคัญเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ส่วนรูปแบบของบันเทิงคดีนะที่เรียนไปแล้วก็คือจะแบ่งออกเป็นมหรสพ เรื่องเล่า บทพรรณนานะคะ ค่ะ มาดูเข้าสำหรับเรื่องวันนี้นะคะ เราจะมาดูการพิจารณาเนื้อหาและกลวิธีในบันเทิงคดี ซึ่งจะแบ่งออกมาเป็นหัวข้อนะคะ ได้ดังนี้ค่ะ มีเนื้อเรื่อง โครงเรื่อง ตัวละคร ฉากท้องเรื่อง บทเจรจาหรือรำพึงรำพัน และแก่นเรื่องค่ะ เรามาดูค่ะว่าแต่ละเรื่องนั้นมีความสำคัญอย่างไรนะคะ สิ่งเรื่องแรกค่ะ เนื้อเรื่องค่ะ เนื้อเรื่องคือเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบที่เล่าว่ามีเหตุการณ์ใดใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ เราต้องอ่านละค่ะว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดว่าใครนะตอบคำถามให้ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ แล้วเราก็เอามาเขียนบันทึกเอาไว้นะคะ เนื้อเรื่องนะคะ อย่างตัวอย่างเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนขุนช้างถวายฎีกานะคะ เนื้อเรื่องอันนี้ก็จะเริ่มจากพายงามนะคะ คิดถึงวันทองผู้เป็นมารดาที่อยู่กับขุนช้างนะคะ ก็อยากจะพานางกลับมาอยู่กับตนและขุนแผน จึงลอบขึ้นบ้านของขุนช้างแล้วพาวันทองหนีมา เมื่อขุนช้างรู้นะคะ ขุนช้างก็โกรธ จึงถวายฎีกาต่อสมเด็จพระพันวษา สมเด็จพระพันวษาทรงทรงให้นางวันทองเนี่ยตัดสินใจว่าจะอยู่กับใคร จะอยู่กับขุนแผน จะอยู่กับพลายงาม หรือจะอยู่กับขุนช้างให้เลือกมา นางวันทองค่ะตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าตนนั้นรักขุนแผนแต่ขุนช้างก็ดีอ่ะเอาใจทุกอย่างเลยเห็นใจขุนช้างนะคะส่วนพายงามก็ลูกแต่ว่าไงดีก็ตัดสินใจไม่ได้สมเด็จพระพันวษาจึงกริ้วแล้วก็สั่งประหารนางวันทองนี่คือเป็นเนื้อเรื่องในเรื่องของขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกานะคะต่อมาค่ะ นะในเนื้อเรื่องนะคะเพื่อจะให้เข้าใจเนื้อเรื่อง เราต้องอ่านอย่างพิเคราะห์เพื่อจับใจความให้ได้ อันนี้นะคะบอกว่าถ้าเป็นวรรณคดีที่ใช้ศัพท์สำนวนโบราณอย่างเช่นมหาเวสสันดรชาดกเราจึงจำเป็นจะต้องศึกษาความหมายของภาษาก่อนเดี๋ยวเราจะได้เรียนค่ะในเรื่องของมหาเวสสันดรชาดกเพราะฉะนั้นเราต้องหาความหมายของ คำที่อยู่ในเรื่องก่อนนะคะว่ามีความหมายอย่างไรและภาษาที่ใช้ใช้อย่างไรข้อความอะไรตรงไหนหมายถึงอะไรตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะเป็นโครงเรื่องนะโครงเรื่องก็คือการลำดับและทิศทางของเรื่องที่วางไว้เป็นกรอบหรือโครงเรื่องเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างเรื่อง มักแสดงความขัดแย้งที่เป็นเหตุของเรื่องราวต่างๆอันนี้คือโครงเรื่องนักเรียนจะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราจะเขียนเรื่องอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยเราต้องวางโครงเรื่องก่อนค่ะเพื่อเป็นทิศทางในการที่เราจะสร้างสรรค์เรื่องต่อไปนะคะอ่ะมาดูอย่างโครงเรื่องในเรื่องของเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาเช่นเดียวกันนะคะในโครงเรื่องนี้นะคะเอ่อก็คือ เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งตกอยู่ในสถานการณ์คับขันผู้หญิงคนนั้นก็คือนางวันทองหรือนางพิมพิลาไลยนั่นเองนะคะไม่อาจตัดสินใจได้ว่าจะเลือกไปอยู่กับใครชายคนไหนดีเพราะคนหนึ่งก็รักมากอีกอีกคนหนึ่งก็สงสารและเห็นใจว่าเขาดีต่อตนมากคนที่รักมากก็คือใคร ขุนแผนอีกคนที่เห็นใจก็คือขุนช้างนี่ค่ะคือโครงเรื่องจึงเกิดเป็นเรื่องของขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกานั่นเองนะคะ อ่ะอย่างตัวอย่างความขัดแย้งระหว่างตัวละครนะก็มีนะคะที่ทำให้เกิดเป็นโครงเรื่องนะคะอย่างระหว่างตัวละครฝ่ายหนึ่งกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเช่นพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร พระอภัยมณีนะคะเป็นเป็นพระเอกของเรื่องใช่ไหมคะผีเสื้อสมุทรเนี่ยก็เป็นเป็นตัวเอกนะจะบอกว่าตัวร้ายก็ได้เป็นตัวเอกในตอนที่ พระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อใช่ไหมคะ ก็ คือพระอภัยมณีเนี่ยไม่รักผีเสื้อสมุทรแต่ผีเสื้อสมุทรนั้นรักพระอภัยมณีนะจึงเกิดความรักที่ขัดแย้งความรักต่างสปีชีส์ค่ะนะก็คือต่างเผ่าพันธุ์มันรักกันไม่ได้นะคะนี่เกิดความขัดแย้งระหว่างตัวละครนะคะขุนช้างกับขุนแผน นะคะอันนี้ก็ขุนช้างก็นิสัยยังไงคะเอาใจดีทุกอย่างแต่ขุนแผนเจ้าชู้นะคะเอาใจตัวเอาแต่ใจตัวเองเกิดความขัดแย้งนะคะ ก็แต่รักนางวันทองสองครั้งเอ่อคนเดียวคนเดียวกัน นะก็เลยเกิดว่าขัดแย้งกันนะคะเป็นคู่อริกัน ส่วนขุนช้างกับพลายงามเช่นเดียวกันอริกันเหมือนกันนะพลายงามเป็นลูกของขุนแผนต้องเข้าข้างพ่อขุนช้างก็เป็นฝ่ายที่รักแม่ของพลายงามก็เลยแย่งแย่งแม่นะคะก็คือแย่งนางวันทองนะขัดแย้งกันอีเหนากับท้าวกำมังกุหนิงนะอันนี้ก็เป็นทำศึกกันนะคะส่วนกวนอูกับโจโฉ อันนี้ก็คนละคนละก๊กกันนะคะ ค่ะต่อมาค่ะโครงเรื่องนะคะอย่างตัวอย่างความขัดแย้งในใจของตัวละครเองก็มีค่ะอย่างความรู้สึกสับสนใจของนางวันทองสับสนยังไงก็คือตอนที่สมเด็จพระพันวษาบอกให้นางวันทองจะเลือกเอาจะอยู่กับใครจะอยู่กับขุนแผนจะอยู่กับขุนช้างเลือกเอานางวันทองก็สับสนใจว่าจะเอายังไงดีจะเลือกใครดีขุนช้างก็ดีขุนแผนก็รักเลือกไม่ถูกนี่เกิดความสับสนในใจนะคะต่อมานะคะหัวข้อต่อมาคือตัวละครก็คือผู้ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในเรื่องและเป็นผู้ถูกกระทำต้องรับผลจากเหตุการณ์นั้น ลักษณะนิสัยของตัวละครมักเป็นเนื้อหาสำคัญของเรื่อง นะคะอันนี้เพราะนั้นตัวละครถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะสำคัญในการที่จะสร้างสรรค์เรื่องขึ้นมานะคะเพราะสามารถทำให้รู้จักรู้เหตุการณ์นั้นว่าเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงใครทำอะไรเกิดขึ้นได้ยังไงนิสัยตัวละครนั้นมีความสำคัญกับเนื้อหายังไงทำไมตัวละครถึงเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูที่เนื้อหามันสัมพันธ์กันนะคะ มาดูต่อนะคะอย่างตัวอย่างเรื่องของมหาเวสสันดรชาดก นะเรื่องของพระนางมัทรีมีความรักและความเสียสละตรงนี้ค่ะทำไมเหตุการณ์ถึงเกิดขึ้น ทำไมพระนางมัทรีถึงเศร้าโศกเสียใจขนาดนั้น นะที่ สองกุมารนั้นหายตัวไป เพราะว่าพระนางมัทรีนั้นมีความรักต่อลูกทั้งสอง นะคะ แล้วก็ทำไมพระนางมัทรีถึง ยอมที่จะนะสุดท้ายนะคะที่ว่าจะอนุโมทนากับการทำทานบารมีในครั้งนี้ของพระเวสสันดรนะคะก็เพราะว่าความรักและความเสียสละตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่า สิ่งต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี้ยจะทำให้เห็นถึงว่าพระนางมัทรีนั้นมีความรักและความเสียสละนะคะต่อมาค่ะอย่างขุนช้างขุนแผน นะก็จะเห็นได้ว่าตัวละครอย่างขุนช้างเนี่ยมีความเร่อร่าไม่รู้จักกาลเทศะก็จะเห็นได้ว่าอย่างตอนขุนช้างนะคะ ที่ตอนที่ขุนช้างอยู่บนเรือนนะคะแล้วพอตกตื่นมาตกใจว่านางวันทองหายหายตัวไปลุกขึ้นมานะโดยที่ไม่รู้ว่าเสื้อผ้าตนเองนั้นน่ะหลุดล่อนจ้อนนะคะก็เกิดความเร่อร่าเนี่ยนะคะหรือจะไม่รู้จักกาลเทศะคืออารมณ์ร้ายอารมณ์โกรธตลอดเวลาอันนี้คือจะเห็นได้จากเนื้อเรื่องต่างๆที่ปรากฏในเรื่องนะคะจะเห็นได้ว่าตัวละครนั้นมีนิสัยอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นในการวิเคราะห์ลักษณะนิสัยตัวละครเนี่ยเราอาจจะวิเคราะห์นะคะพิจารณาได้อยู่หลายประเด็นอย่างเช่นตัวละครตัวใดสำคัญต่อเนื้อเรื่องหรือต่อความคิดเห็นของกวีค่ะหรือว่าตัวละครตัวใดทำให้เนื้อเรื่องมีรสขึ้นทางทางใด ทำให้เรื่องมันมีความเข้มข้นหรือสนุกสนานยังไงอันนี้นะคะต่อมานะคะมาดูว่าตัวละครตัวใดถือเป็นตัวเอกเกี่ยวเนื่องกับชื่อเรื่องหรือไม่นะอย่างเช่นพระอภัยมณีนะก็เป็นชื่อเรื่อง นะคะ มาดูต่อตัวเอกหรือฝ่ายตรงข้ามกับตัวเอกมีข้อที่น่าชมเชยหรือตำหนิอย่างไรนะคะอันนี้ก็ดูว่าตัวเอกนั้นมีข้อที่น่าชมเชยไหมหรือว่ามีข้อตำหนิอย่างไรนะคะ หรือว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นมีที่มีข้อที่น่าชมเชยไหมหรือมีข้อตำหนิอย่างไรเราต้องมาดูวิเคราะห์แต่ละตัวนะคะเป็นตัวละครสมมุติที่คล้ายกับชีวิตมนุษย์จริงหรือเปล่า อันนี้ขนาดไหนยังไงใช่ไหมคะสมัยนี้จะเห็นได้ว่าตัวละครนะคะจะมีลักษณะที่คล้ายมนุษย์มากขึ้นนะคะหรือว่าเรียกว่าลักษณะเป็นตัวละครสีเทานะคะก็คือมีหลายมิติมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งร้ายในตัวละครตัวเดียวกันนะจะไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะคะที่ว่าการสร้างตัวละครเนี่ยมักจะเป็นตัวละครที่สมมติขึ้นมาจะมีเพียงด้านเดียวคือดีก็ดีดีแต่ร้ายก็ร้ายร้ายนะคะ ต่อมานะคะการแสดงลักษณะนิสัยของตัวละครนั้นกวีแสดงโดยอาศัยคำพูดของตัวละครเองหรือโดยการพรรณนาและบรรยายเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าบางทีเราจะพิจารณาตัวละครว่ามีนิสัยอย่างไรนะคะเราสามารถดูจากคำพูดของตัวละครหรือการพรรณนาและบทบรรยายของเรื่องได้นะคะอย่างคำพูดอย่างเงี้ยนะคะ ที่พระเวสสันดรนะคะได้พูดนะปลอบโยนให้แก่นางมัทรีให้คลายความเศร้านะคะอันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าพระเวสสันดรนั้นก็มีความอบอ้อมอารีหรือว่าเห็นใจ นะ พระนางมัทรีด้วยเหมือนกันนะคะหรือว่าบทที่พระนางมัทรีคร่ำครวญพรรณนาถึงพระลูกนะคะสองสองพระองค์ของกุมารนั้นนะคะก็แสดงให้เห็นถึงความรักความห่วงใยของพระนางมัทรีนะคะต่อมาอีกหัวข้อหนึ่งค่ะฉากท้องเรื่องนะคะก็คือเวลาและสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์หรือที่ตัวละครแสดงพฤติกรรมนะอันนี้ก็คือดูไม่ใช่ว่าเป็นแค่ฉากสถานที่อย่างเดียวรวมถึงเวลาด้วยค่ะว่าเป็นเวลาเช้าสายบ่ายเย็นนะคะสถานที่ที่เกิดขึ้นนะแล้วพฤติกรรมของตัวละครนะคะ ซึ่งอย่างเช่นสามก๊กนะคะที่เราจะอันนี้สามก๊กจะเรียนตอนม หก นะคะถ้าเราเคยอ่านสามก๊กแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าสามก๊กเนี่ยฉากก็คืออยู่ที่ประเทศจีนนะคะในสมัยพระเจ้าเฮียนเต้นะคะ ลิลิตตะเลงพ่ายค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนตอนม ห้า ของเรานี่แหละค่ะนะคะ ถ้านักเรียนเคยได้อ่านบ้างก็จะเห็นได้ว่าฉากของเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายนั้นก็คือจะอยู่ในกรุงหงสาวดีและกรุงศรีอยุธยาในสมัยอยุธยานะคะ และตัวอย่างนะคะจากในเรื่องของมัทนพาธานะคะจะเป็นฉากที่สมมุติค่ะอย่างเช่นฉากสวรรค์และก็เมืองหัสตินาปุระในอดีตกาลค่ะต่อไปค่ะอย่างมหาเวสสันดรชาดกนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปด้วยนะคะอันนี้กวีจะใช้ฉากและเวลาสถานที่เป็นภูมิหลังในการเล่าเรื่องค่ะ บางครั้งบรรยายและพรรณนาบรรยากาศในเรื่องซึ่งนับว่าเป็นฉากในท้องเรื่องด้วยนะคะจะเห็นได้ว่าแต่ละตอนนะคะของเรื่องเนี่ยนะคะจะบอกว่าอยู่ที่ไหนยังไงแล้วจะบอกว่าอย่างเช่นไปอยู่ใต้ต้นว่าจะเห็นต้นว่าแผ่กิ่งสาขาอะไรต่างๆเป็นชั้นเหมือนฉัตรทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นจะบรรยายบรรยายฉากไว้อย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วฉากของท้องเรื่องนั้นนะมีส่วนทำให้เกิดอารมณ์คล้อยตามนะคะอย่างเช่นเห็นไหมคะฉากป่าใน ที่พระนางพัสซีนะคะเสด็จไปเก็บผลไม้แล้วมีความวิปริตผิดพิกลเป็นลางร้ายก็คือจากต้นนะคะที่มีผลกลับกลายเป็นออกดอกจาก ต้นที่มีดอกกลับกลายเป็นผลซึ่งมันผิดวิปริตไปก็คือถือว่าเป็นลางร้ายที่เกิดขึ้นอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถรับรู้เรื่องราวต่างๆได้จากฉากท้องเรื่องด้วยนะคะ ฉากท้องเรื่องนะคะการวิเคราะห์ฉากท้องเรื่องนั้นควรพิจารณาว่าฉากเวลาและสถานที่ที่ปรากฏนั้นมีเงื่อนไขที่ทำให้เราเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นเพียงใดนะคะมาดูตัวอย่างในเรื่องของ ขุนช้างขุนแผนนะคะจะเห็นได้ว่าการตัดสินพระทัยของสมเด็จพระพันวษาเกิดขึ้นในสมัยและในสถานที่ที่มีคนยอมรับอำนาจของผู้ปกครองตามระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชต่อมานะคะในเรื่องของอีเหนา ก็จะเห็นได้ว่าการกระทำของอีเหนาเกิดขึ้นในสมัยและสถานที่ที่ผู้คนนั้นเชื่อในเรื่องของบุญญาธิการของผู้อยู่ในวงอสัญญแดหวานะคะวงอสัญญแดหวาเนี่ยเป็นวงที่สูงนะคะเพราะฉะนั้นมีบุญญาธิการสูงดังนั้นจะไม่ลงมานะอยู่ในวงของที่มีต่ำกว่านั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเราไม่อาจใช้เกณฑ์บางอย่างในปัจจุบันไปวิเคราะห์ตัวละครได้เสมอ ดังนั้นสิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือหากเปลี่ยนฉากท้องเรื่องมาเป็นปัจจุบันเนื้อเรื่องและลักษณะนิสัยของตัวละครจะเปลี่ยนไปทางใดได้บ้างเพราะเหตุใดตัวนี้เราต้องพิจารณาต่อนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่า สมัยหนึ่งก็จะมีค่านิยมต่างกันเพราะนั้นตัวลักษณะตัวละครก็ต้องเปลี่ยนไปตามสมัยด้วยนะคะต่อมาค่ะบทเจรจาหรือรำพึงรำพัน ก็คือ บทที่เป็นคำพูดหรือความนึกคิดของตัวละคร เป็นกลวิธีที่ทำให้ผู้อ่านเข้าใจเนื้อเรื่อง ลักษณะนิสัยท่าทีและความรู้สึกของตัวละคร นะคะ อันนี้ สำหรับบทเจรจาหรือรำพึงรำพันนะคะ เราจะต้องพิจารณาดังนี้
หนึ่ง เป็นคำพูดของใคร พูดกับใคร ในเหตุการณ์ใด เพื่อจะได้เข้าใจสาเหตุของบทเจรจาหรือรำพึงรำพันนั้น
อย่างเช่น เป็นคำพูดของพระนางมัทรีพูดตัดพ้อใครพูดตัดพ้อพระเวสสันดรในเหตุการณ์อะไรก็คือกลับมาไม่พบลูกนะแล้วก็ทำไมคะทำไมถึงต้องตัดพ้อเพราะว่าถามอะไรพระเวสสันดรแล้วพระเวสสันดรนั้นก็ไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นก็เลยตัดพ้อ นะคะเห็นไหมมันมีความสัมพันธ์กันนะคะสองพิจารณาสำนวนโวหารว่ามีความเปรียบเปรยอย่างไรแสดงอารมณ์และท่าทีของผู้พูดอย่างไรมาดูตัวอย่างเรื่องอีเหนานะคะ
แล้วว่าอนิจจาความรัก เพิ่งประจักษ์ดั่งสายน้ำไหล ตั้งแต่จะเชี่ยวเป็นเกลียวไป ที่ไหนเลยจะไหลคืนมา สตรีใดในพิภพจบแดน ไม่มีใครได้แค้นเหมือนอกข้า ด้วยใฝ่รักให้เกินภักตรา จะมีแต่เวทนาเป็นเนืองนิตย์ โอ้ว่าน่าเสียดายตัวนัก เพราะเชื่อลิ้นหลงรักจึงช้ำจิต จะออกชื่อลือชั่วไปทั่วทิศ เมื่อพลั้งคิดผิดแล้วจะโทษใคร
อันนี้เป็นบทรำพึงรำพัน แล้วก็ในบทเจรจาหรือรำพึงรำพันนะคะ จากตัวอย่างนะคะในเรื่องของอีเหนานะคะ จะเป็นบทที่นางจินตรานะคะ ตัดพ้ออีเหนานะคะ ที่ว่าใฝ่รักให้เกินพักตรานะคะ ซึ่งมีความหมายตัดพ้อนะคะว่าผิดหวังเสียใจเพราะรักผู้ที่ตนนั้นไม่คู่ควรด้วยนะ เพราะว่าอีเหนานั้นเป็นผู้ที่สูงส่งกว่าตน นางจึงต้องเจ็บช้ำเพราะนางเป็นเพียงธิดาของท้าวมัญญาเท่านั้น ต้องอับอายผู้คนแล้วก็สำนึกผิดด้วยนะคะ จากบทที่กล่าวว่าจะออกชื่อลือชั่วไปทั่วทิศ เมื่อพลั้งคิดผิดแล้วจะโทษใคร ต่อมาค่ะ มาดูว่าวิเคราะห์บทเจรจาลำพึงรำพันในเรื่องอิเหนาต่อนะคะ อย่างการตีความคำพูดในลักษณะนี้จะช่วยให้เข้าใจอุปนิสัยและแรงจูงใจที่ทำให้ตัวละครมีพฤติกรรมต่างๆ อย่างที่ว่าทำไม นางจินตราถึงยอมอย่างนั้น เพราะว่ารัก อีเหนามากจึงยอมที่จะเจ็บช้ำนะคะ อ่ะต่อไปมาดูค่ะ แก่นของเรื่อง แก่นของเรื่องก็คือ แก่นเรื่องแนวเรื่องแนวคิดหรือสาระนะ ก็คือทัศนะหรือเจตนารมณ์ที่กวีต้องการนำเสนอต่อผู้อ่าน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เราจะเห็นได้ว่าในข้อสอบนะคะ หรือข้อสอบโอเน็ตหรือข้อสอบอะไรต่างๆ มักจะชอบถามว่าแก่นของเรื่องคืออะไร แล้วเราก็จะหากันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแก่นของเรื่องคือทัศนะหรือเจตนารมณ์ที่กวีต้องการนำเสนอต่อผู้อ่าน เราต้องหาให้ได้นะคะ นะแก่นเรื่องนั้นเป็นแกนหลักที่กวีใช้ในการวางโครงเรื่อง สร้างตัวละคร สร้างฉาก และดำเนินเรื่องนะอันนี้ถือว่าเป็นตัวที่สามารถที่จะโยงทุกอย่างเข้ามาด้วยกันสำคัญมากนะคะ สำหรับผู้อ่านนั้นนะคะแก่นเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาหลังสุด เพราะเป็นการประมวลทุกสิ่งจากการอ่านอย่างพินิจพิเคราะห์แล้วสกัดเอาแก่นเรื่องออกมาเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องอ่านให้หมดทั้งเรื่องก่อนนะคะอ่านแล้วจึงมาประมวลว่าทั้งหมดนี้คืออะไร นะพิเคราะห์ออกมาแล้วเป็นยังไงสกัดออกมาแล้วเราจะได้แก่นของเรื่องนะคะอย่างตัวอย่างเรื่องของพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรนะคะอย่างแก่นของเรื่องก็คือความรักของผู้ที่ต่างเผ่าพันธุ์กันย่อมไม่จีรังนะจะเห็นได้ว่า พระอภัยมณีเนี่ยพยายามจะหนีนางผีเสื้อสมุทรอันนี้เป็นผลผลมาจากอะไรเพราะว่าพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนั้นต่างเผ่าพันธุ์กันค่ะดังที่บอกว่าพี่มนุษย์สุดสวาทเป็นชาติยักษ์ จงคิดหักความสวาทให้ขาดสูญเห็นไหมคะเหตุมาจากว่าคนละเผ่าพันธุ์กันต่างเผ่าพันธุ์กันจึงทำให้พระอภัยมณีต้องหนีจากนางผีเสื้อสมุทรค่ะ สรุปนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ การพิจารณาเนื้อหาและกลวิธีในการนำเสนอจะทำให้ผู้อ่านนั้นเข้าใจโลกทัศน์ของกวีหรือผู้ประพันธ์และช่วยให้สังเกตได้ว่าในการกล่าวถึงสิ่งหนึ่งหรือบุคคลหนึ่งกวีหรือผู้ประพันธ์มีท่าทีและน้ำเสียงอย่างไร เช่นเห็นชอบด้วยชื่นชมหรือเสียดสีประชดประชันตำหนิติเตียน ซึ่งจะทำให้เข้าใจวิธีคิดของคนในสังคมหรือกวีหรือผู้ประพันธ์เป็นสมาชิกคนหนึ่งด้วยในสังคมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน